สวัสดีค่ะทุกคน ก็ใกล้เทศกาลวันลอยกระทงของปีนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกที่เราจะไปลอยในสถานที่จริงๆ เราลองมาลอยกระทงในเว็บไซต์ดูได้ค่ะ เป็นการลอยกระทงออนไลน์นะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีธุระเยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกการเดินทางค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะคะ เราลองเล่นดูค่ะ คลิกลอยกระทงค่ะ ก็ใส่ชื่อเราไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เลือก character เรานะคะ เอาคนนี้แล้วกันนะคะ ตกลง ค่ะ ก็จะมีชื่อเราที่กระทงนะคะ เลือกคำอธิษฐานค่ะ ก็มีหลายแบบนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพร แล้วก็อยากจะใส่อะไร อยากจะได้ความหมายอะไรนะคะ ให้เราคลิกเลือกนะคะ ก่อนอื่นขอเลือกเป็นเงินทองก่อนแล้วกันนะคะ คำอธิษฐาน ก็ ลบแล้วก็ใส่ใหม่ได้นะคะ ขอให้ถูกหวย ค่ะ เสร็จแล้วก็ คลิกตกลงค่ะ ค่ะ คำอธิษฐานของเราก็จะไปอยู่ในกระทงนะคะ มาแล้วนะคะ เลือกรูปแบบกระทงค่ะ ไม่ชอบกระทงใบตอง เอาเป็นกระทงผลไม้แล้วกันนะคะ คลิกเลือกค่ะ กระทงของเราก็จะเปลี่ยนเป็นแตงโมค่ะ อ่า เลือกลอยคู่หรือลอยเดียว ลองคลิกเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ หาคนลอยด้วย กรุณาพิมพ์ชื่อคู่ที่จะลอยกระทง อ่ะ เอาน้องหมาแล้วกันนะคะ พิมพ์ชื่อเข้าไปค่ะ เลือกตกลงค่ะ อ่า เราก็จะมีเพื่อนลอยแล้วนะคะ ก็มีชื่อเราแล้วก็ชื่อน้องตูบค่ะ เราสามารถแชร์ได้ด้วยนะคะ เราเพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ ของปีนี้ถ้าเกิดไม่สะดวกไปลอยกระทงนะคะ ก็ลอยออนไลน์กันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ